สวัสดีนะครับ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะครับ ก็เจอผมอีกเหมือนเดิมนะครับ ในวันพฤหัสตอนช่วงเย็นๆ แบบนี้นะครับ สำหรับในวันนี้ ผมจะมีเรื่องของการต่อสายนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เป็นกล่องSynergy นะครับ ตัวนี้ก็หลายปีแล้วล่ะ น่าจะ10กว่าปีได้แล้วนะครับ ซึ่งกล่องตัวเนี้ย ก็จะเป็นกล่องที่ เซตคล้ายๆกับเหมือนกับกล่อง Beats X แบบ ใกล้เคียงกันเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะมีเมนูที่สลับกัน 1 หรือ 2 เมนูนะครับ ซึ่งผมก็จำไม่ได้หรอก แต่ว่าวันนี้ผมจะมาบอกในเรื่องของการต่อสายนะครับ ซึ่ง ลำนี้ก็จะเป็นลำของลูกค้านะครับ 450 ซึ่งผมได้เปลี่ยน ชุดไฟ ยกพีทนะครับ เป็นของการ์ดหมดแล้วนะครับ 3 ตัว โดยตัวเก่าเนี่ยเป็นของ Tower Pro แล้วก็ Speed Control นะครับ เปลี่ยนมาเป็น ของการ์ดนะครับ ยกพีท3 ตัว นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ Speed Control ด้วยนะครับ ซึ่งก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ Speed Control ครับก็จะมี servo ยกพีทนะครับ เป็นของการ์ดนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 3 ตัวนะครับ แล้วก็มี Speed Control นะครับ ซึ่งเสียเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ จาก ตัวเดิมนะครับ เป็นตัวนี้เป็น 60 แอมป์นะครับ Skywalker ก็สามารถที่จะ ทน ได้เยอะมากขึ้นนะครับถ้าเทียบกับตัวเก่านะครับที่ ใช้อยู่นะครับ ก็แล้วส่วนของการหางก็เป็นตัวเดิมนะครับ เป็นของฟูตบ้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกในเรื่องของการต่อสายนะครับ การต่อสายเนี่ย ก็ จาก อันนี้จะเป็นหน้าตาของกล่องนะครับ Synergy นะครับ กล่องก็จะเป็น Synergy สายที่ต่อจากช่อง อุกนะครับ ช่องอุกคือช่องนี้นะครับ ช่องอุกก็คือช่องนี้ ช่องนี้ก็จะต่อแล้วก็แยกเป็น3หัวนะครับ เนี่ยปลายสายก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โดยสีเหลืองเนี่ยจะอยู่ช่อง4สีน้ำตาลจะอยู่ ช่อง5แล้วก็สีแดงจะอยู่ที่ช่อง6นะครับเหมือน Beast X ที่ต่อแบบระบบธรรมดาเลยนะครับคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็ สายที่เสียบที่ช่อง ELE นะครับ ก็จะมาต่อที่ช่อง2นะครับ Elevator นะครับแล้วก็ช่องของ Aileron นะครับก็จะมาต่อที่ช่อง1ของ Receive แล้วส่วน Speed นะครับที่ออกมาก็จะมาเข้าที่ช่อง3นะครับที่ช่อง3ของ Receive ก็จะต่อกันอยู่แค่นี้นะครับส่วน servo กันหางก็จะใส่ ช่อง RD นะครับหรือ Channel ที่4นะครับ นี่ครับก็จะครบแล้วนะครับ ทีนี้ในเรื่องของการเซตนะครับ เดี๋ยวผมจะเซตแบบคร่าวๆนะครับ อันดับแรกก็คือ เสียบแบตเดี๋ยวผมจะต้องทำการ calibrate ก่อนนะครับ ดัน stick ขึ้นให้สุดนะครับ แล้วก็เสียบแบตนะครับ แล้วก็ลงให้สุด โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับกับการ calibrate stick นะครับ ทีนี้ก็ รอกล่องเซตตัวนะครับ นี่อันนี้คือเซตตัวแล้วนะครับพอเซตตัวแล้วจะขึ้นไฟสีน้ำเงินที่ตรงกลางนะครับ ทีนี้เราก็มาเริ่มการเซตได้เลยนะครับ ผมจะเอากล่องแปะกาวสองหน้าติดไว้ที่ตัวฮอเลยแล้วกันนะครับ จะได้ทำงาน ด้วยความ แม่นยำนะครับ ผมจะติดไว้ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยว receive ผมไว้ด้านข้างๆแบบนี้ โอเค ทีนี้ผมจะตั้ง ในส่วนของเริ่มที่หางก่อนเลยนะครับ หางผมก็จะ เลือกความถี่ของหางนะครับ ตอนนี้ผมโยก stick ไปมามันก็ ไปบ้างนะครับ แต่ว่าผมยังต้องมาตั้ง limit อีกทีหนึ่งนะครับ ผมได้ระยะที่โอเคแล้วนะครับผมก็จะเอา servo กันหางเนี่ยคือมันก็จะเหน็บที่บูมแบบนี้นะครับ พอผมได้ระยะที่โอเคเดี๋ยวผมก็จะหาน็อตยึดนะครับ น็อต 1.5 ทำการยึด ตอนนี้ผมก็ยึด ตัว servo กันหางไว้ตำแหน่งที่โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาตั้ง limit กันหางนะครับ ก็จะไปที่ตัว E กดปุ่มที่กล่องค้างไว้นะครับ แล้วก็สักพักก็รอไฟ มาจะขึ้นไฟสีแดงที่ตัว A นะครับ A B C D E นะครับ มาที่ค่า E E ไม่ใช่นะครับ น่าจะต้องเป็น F แล้วแหละ เพราะว่าผมก็จำเมนูไม่ได้นะครับ ก็ต้องลองเสี่ยงดู ตัวเมนู F นะครับ รอเซตตัวปึ๊บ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 นะครับ แล้วก็มาอีกข้างหนึ่งนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค save ค่านะครับ พอ save ค่าเสร็จแล้วเราก็ไปเมนูต่อไปนะครับ อันนี้ผมจะออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ลองดูว่าหางมัน โอเค ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าค่า gain gyro เท่าไหร่นะครับ ค่า gain gyro เนี่ย ผมก็จะมาเช็คอีกทีนะครับว่ามันเท่าไหร่ gyro เปิดหรือยังตั้งไว้ที่ 40 นะครับ ก็เอาที่ประมาณ 40 ก็พอนะครับ โอเค gain gyro ได้แล้วนะครับ การถูกทางแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาในส่วนของ swash plate นะครับ ผมก็น่าจะคิดว่าน่าจะเป็นค่า เดี๋ยวผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน A B C D E F G ไม่ใช่นะครับ อ๋อ เป็นไฟสีแดง G H อ๋อ นี่ตั้ง อ๋อ โอเค ได้แล้ว ผมรู้แล้ว มาที่ค่า H นะครับ ค่า H นี่ก็คือเป็นการตั้ง swash trim อะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ มาตัวต่อไปนะครับ อ๋อ นี่ไง ค่า H จริงๆ ด้วยตั้ง swash trim นะครับ ตั้ง swash trim ที่ค่า H นะครับ ก็เอาแบบตาเล็งก็พอ เดี๋ยวค่อยมาปรับอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ได้ละ เดี๋ยวจะต้องเอาใหม่นะครับ ผมก็จะเอาแค่กะคร่าวๆก่อนนะครับ เพื่อที่จะดู ให้มันได้สูตรนะครับ โอเค ได้แล้วนะฮะ swash plate ก็จะเสมอกันแล้วนะครับ ทีนี้ก็ มาเมนูต่อไปนะครับ เมนูนี้น่าจะเป็นพีทบวกพีทลบนะครับ จริงๆด้วยนะครับ นี่ผมจะ อ๋อการทำงานของสวอตการทำงานของ servo ทั้ง 3 ตัวโอเคเข้าใจละ เมนูต่อไปก็น่าจะเป็น pitch บวกลบนะครับไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็น side click นะครับจริงๆด้วยนะครับ ผมก็ลองไล่ดูนะฮะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ side click มาตอนนี้ pitch บวกลบละนี่ครับ ก็กะประมาณเอานะครับเอาคร่าวๆก่อนเดี๋ยวค่อยมาใส่พิเกตเก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็น อ๋อ side click นะครับไม่ได้เป็นองศา side click เป็น side click เฉยๆนะฮะ โอเคเอาแค่นี้พอนะครับ การกันให้ถูกทางนะครับ นี่ครับการให้ถูกทางการให้ถูกทางแล้วนะครับ โอเค เดินหน้าถอยหลังเอียงซ้ายเอียงขวายกขึ้นนะครับ โอเคหางก็เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บรายละเอียดแล้วก็เดี๋ยวมาดูลำนี้บินกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เซตเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าสายไฟยังไม่ได้เก็บนะครับ เดี๋ยวจะมาเก็บสายไฟอีกทีนึงแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองเอามาบินก่อนนะครับ โอเค นิ่งพอได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บสายไฟอีกทีหนึ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับกับ Tarot ของลูกค้านะครับ อัพชุดไฟนะครับ ครับก็บินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Tarot Sport นะครับสำหรับลำนี้ก็ บินส่งงาน แต่ว่าก็จะบินแบบว่าเป็น hop เดินทางนะครับ อยู่หน้าบ้าน เพราะว่า ศักยภาพของมันเนี่ยก็คือมันจะบินได้ทนรอบได้ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับสำหรับฮอ Tarot ถ้าเอาไป 3D เนี่ยก็คือก็ได้ไหมได้ แต่คือว่า มันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ สำหรับความคิดของผมนะครับ 3D ก็พอได้นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องคอยเช็คคอยอะไร อุปกรณ์นะครับ ให้มันพร้อมเสมอ อย่างง่ายๆเนี่ย อย่างสมมติหูลิงก์นะครับ ถ้าเกิดเราบินหนักๆบ่อยๆเนี่ย เราต้องคอยนับไฟเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันจะต้องมีการเสียดสีค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ หรือมันก็จะเป็นเนี่ยลวดคันชักหางหลังนะครับ ตรงหูลงหูลิงก์นะครับ ก็ต้องเช็คให้ดีๆ ถ้าบินไป 3D เนี่ยหลุดขึ้นมาเราก็ยุ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของแกน tail หางเนี่ยถ้าเกิดใบพัดตีดินบ่อยๆนะครับ ก็คดนะครับ มันก็จะ ก็ได้ในระดับหนึ่ง แต่ว่าลำเนี้ยคือผมเปลี่ยน speed ให้เป็น Skywalker 60 แอมป์นะครับ มันก็จะ พอได้แต่มันจะไม่มีsoft start นะครับ ก็พอเล่นได้ แต่พอเราดันคันเร่งขึ้นมานิดนึงเนี่ย มันจะกระชากรอบนะครับ เราต้องค่อยๆ linear คันเร่งขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันจำว่า ถ้าเราเร่งปื้ดขึ้นมาเลยเนี่ยมันก็หางจะหมุนติ้วเพราะว่ารอบหางมันจะไม่ทันนะครับ ลำนี้ก็จะมีเปลี่ยน นะครับในส่วนของ Speed Control นะครับ 1 ตัว นะครับ มี servo ยก pitch 3ตัวที่เปลี่ยนเป็นของ Glass นะครับ ตอนนี้ชุดเทพๆเลยนะครับ แล้วก็มีblade 1คู่นะครับ ใส่ให้ไป Spindle Main Shaft ไม่คดนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ผมก็ย้ายกล่องมาอยู่ข้างในนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ กล่อง gyro จะอยู่ตรงนี้เป็นกล่องของ Synergy นะครับ การต่อสายการเซตผมก็บอกไว้ตอนแรก ๆ แล้วนะครับ ก็คือ คล้ายๆกับ Beast X เลยนะครับ Beast X V3 อาการค่อนข้างที่จะแม่นยำกล่องไม่เอ๋อไม่อะไร ผม reset เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กันหางก็จะเป็นของฟูตาบ้านะครับ พี่ฟูนะครับ พี่ฟูฟูตาบ้า แล้วก็ บูมนะครับ มีบูมเปลี่ยนให้ นะครับ มีบูม แล้วก็จะมีในส่วนของค้ำบูมค้ำบูมเนี่ยผมเอาของ X 360ใส่ให้เลย จะได้แข็งแรงนะครับ ของเดิมเนี่ยก็คือมันจะอ่อนๆหน่อย ตอนนี้ผมใส่ของ X 360ให้เลย การค้ำก็จะค้ำมาถึงตรงนี้เกือบถึงชุดหางนะครับ แต่ว่าก็เป็นผลดีนะครับ แล้วก็มีแกน tail หางหลังที่เปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ก็เรียบร้อยเสร็จสิ้นสมบูรณ์แบบในเรื่องของการบินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมา hop ลำนี้แล้วก็บินเดินทางให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ตีโค้งบินแบบว่าฉวัดเฉวียนนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมตั้งวิทยุเนี่ย ตั้งค่าดู rate ให้เป็นแบบบินธรรมดากับบินแบบว่า hardcore ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้านะครับ บินอยู่ตรงเนี้ยก็คือว่าตัวนี้นะครับดู rate ถ้าเอาขึ้นเนี่ยมันก็จะบินแบบว่าแบบเดินทางธรรมดา แต่ถ้าเราสับลงปุ๊บมันก็ฮอก็จะไวอาการก็จะไวขึ้นทันทีนะครับ แล้วก็ตรง idle ตรงนี้ผมก็ ตั้งไว้ให้ด้วยนะครับ พอสับขึ้นมาปุ๊บรอบก็จะมานะครับ โอเคสำหรับในวันนี้ผมก็ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวมาดูลำนี้นะครับ บิน hop เดินทางนะครับ สวัสดีครับ